กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะมื้อนี้เฮาก็ สิมาเว้า กับการเลี้ยงแบ้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ได้อยู่บ่หน่อยมาเบิ่งดูทางหน้านี่ลูก พ่อน้องอึ่งก็แต่ตัดกกดอกหักออกเบิดแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแล้วก็ ในความพันพ่อน้องอึ่งเนาะอยากได้ดินสองตอนแต่ว่าเฮาบ่มีเงิน เฮาก็ต้อง นับจากศูนย์ เขาเบื่อของเฮาเฮาก็ มันไปเขาหัวเขาสวนเพิ่นเฮาก็บ่ให้มันไปไสบาด พอน้องอึ่งสิเฮ็ด ให้มันเป็นได้ สี่ล็อกล็อกหนึ่งแหละ ได้อยู่บ่ลูกเห็นหน้าอยู่บ่ไปเบิ่งดูฮะ เห็นอยู่บ่เบิ่งดู เห็นอยู่บ่ ล็อกหนึ่งเลยสิปลูกหญ้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โต สามหลอกนี่แหละเฮาสิเอาเป็นหลอกพุนเฮาสิบ่ปล่อยมันไปทางใดเลย บ่ายโมงหนึ่งเฮาจังสิปล่อยมันออกหลอกนี้ มื้อนี้กินหลอกนี้มื้ออื่นกินหลอกนี้เฮาสิหดเอาหญ้ากะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย <coughs> เลยปลูกหญ้าเสริม หับมือในตอนแรกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย นี่เฮาก็เลื่อยออกเบิดแล้วตอนนี้ เฮาสิอนามัยเบิดเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพราะว่า ยามข้าวมันไปกินข้าวเพิ่น ยามเพิ่นปลูกมันมันไปกิน ยอดมันเพิ่น หักลำมันยามนี่นะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยย่านมันเข้าหัวเข้าสวนเพิ่น แล้วมันมีอีกแบบประเภทหนึ่ง มันบ่ได้กินหยังเลย แต่เบื่อถิ่มซื่อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย หรือว่าสั่งมันไปเลาะหัวเลาะห้าวหรือจังใดก็บ่ฮู้ มีแต่ว่า เฮา บ่ให้มันออกแต่ขอบเขตเฮา เฮ็ดใส่หัวเฮาเองบัดนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย พอน้องอึ่งเลี้ยงมานี่มันบ่ต่ำกว่า ปีหนึ่งเจ็ดล้าน และบ่ได้นับเฉพาะโตมันตายโตเขาเบื่อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อันนี้ขายแบ้ แปดโตเก้าโตได้เจ็ดล้านเพราะว่ามันมีแต่แบ้น้อยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ซื้อไปเลี้ยงต่อแน่อยู่ท่าแขก ป้าแหละซื้อไปเลี้ยงได้สองล้านปลายสองล้านเก้า แล้ววันนี้เอาไปขายอยู่ตลาดแล้วมาซื้อรถให้น้องอึ่งนี้ เพิ่นมาจำรถนี้ล้านหนึ่งออกล้านสองคือเพิ่นสิบ่มาเอาแหละพอน้องอึ่งก็สิเอารถคันนี้ไปเฮ็ดแก่แบ้ ถามว่าเพิ่นบ่มาเอาตีนมันยังหัวอยู่พอน้องอึ่งสิไปถ่ายตีนเสกใหม่ เอากำไรมันมาซื้อตะนางเฮ็ดเป็นล็อกเป็นล็อกเป็นล็อก ว่ามันสิสำเร็จบ่หรือบ่สำเร็จถ้ามันบ่สำเร็จ พอน้องอึ่งสิอย่าเลี้ยงแบะเลย มีแต่ว่าสิซื้อมาขายฟุ้นขาย คันว่ามันเลี้ยงสำเร็จ พอน้องอึ่ง สิเลี้ยงในดินตอนนี้แหละ สามสิบคูณสามสิบมันสิเกิดผลประโยชน์หยังพ่อแม่พี่น้องพอน้องอึ่งบ่คิดหยังหลาย มีแต่คิดว่า พอน้องอึ่งอยากเลี้ยงแบ้ แล้วพอน้องอึ่ง เฮ็ดให้มันสุดๆก่อน แล้วจังสิเดินออกไปเฮ็ดเวียก เพราะอาชีพพอน้องอึ่งน่ะ พอน้องอึ่งสิดึงเขาเองเลยไผผ้านี่ พอน้องอึ่ง ขายแบ้เบิดนี่พอน้องอึ่งสิอัปเดตให้เบิ่ง พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเฮ็ดทานนี่เป็นไปบ่ได้แล้วมันบ่มีผู้ซอยตีนซอยมือ มันเมื่อย เฮ็ดหนักหลายมันก็แพ้บักไขลังพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เฮาก็ นับมือเฒ่า นับมืออายุคนนี่สั้นลง ความสุขพอน้องอึ่งอยู่แบบนี้ พอน้องอึ่งก็เช็ดให้มันสุดๆไปก่อน เดี๋ยวจังสิ ไปเลือกทางเดิน ใหม่อีกเทื่อหนึ่งพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ถ้าว่าแนวใดก็ ฝากพ่อแม่พี่น้องติดตาม ให้พ่อน้องอึ่งเนี่ยเด้อกดไลค์กดแชร์ให้พ่อน้องอึ่งแน่ พ่อน้องอึ่งมื้อนี้ก็เป็นมื้อขึ้นเฮือนของน้องหลอดเนาะ พ่อน้องอึ่งก็บ่มีรถไปพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แม่น้องอึ่งก็เอาแบะลงไปขาย พ่อน้องอึ่งก็ได้เผาแบะเผาหยังนี่แหละเมื่อวานนี่ก็ เมื่อคืนนี้มันลงหลุม เห็นมันเจ็บขากลับมา มาบัด ย่างบ่ได้ ตายซ้ำพ่อแม่พี่น้องเอ้ยคือเห็นในคลิปแหละแบะทึกขาวพ่อน้องอึ่งว่าเสียดเผ่าพันธุ์ แล้วก็มันตายแล้วก็ยาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย บ่แม่นพ่อน้องอึ่งเว้าได้ คันว่า เลี้ยงแบะนี่มันได้เงิน พ่อน้องอึ่งสิเปรียบเทียบกับมัน หรือว่าอ้อย พอน้องอึ่งสิเว้าแบบจะๆแกล้งๆเลย มันนี่บุเกินโลหนึ่งสามพัน สูงสุดเป็นหาพันหา แบะนี่เว้าคร่าวๆพ่อแม่พี่น้อง อย่างต่ำสุดตัวเถิก แม่นโลหนึ่งหาสิบห้าพันเด้อพ่อแม่พี่น้อง อัดสูงสุดแม่นโลละแสน มันสิขึ้นลงขึ้นลงอยู่บนนี่ แบะนะ ตัวแม่น่ะเขาซื้อสามสิบห้าก็พอขายให้เขาน้ำมูกน้ำมันเขามันก็สี่สิบพันแหละ
สิตัก
ค่าตลาดอีก เขาก็ได้หาพันกีบเขาบ่มีหยังหลายดอกพ่อแม่พี่น้องเลย
เอาพวกไว้
กะโลหนึ่งสามสิบห้าแม่แม่
เอาพวกไว้
ถ้ามันขึ้นก็สี่สิบเขาก็ไปขายสี่สิบห้า มันก็ขึ้นก็ลง ขึ้นสุดๆแม่นโลสี่สิบ มันบ่มีอีหลีมันสี่สิบสี่แม่แม่ จักสิว่าแนวใด คน
หมางั้น
เด้อคันปลูกมันนี่ผัด ก้นเจ็บหลัง
มา
งัดเจ็บแอว เข่าก็ยังโลหนึ่งสิบห้าพัน โอ้คันว่าแบะนี่ โลหกเจ็ดสิบ ก็จึงต่ำสุดสี่สิบ ต่ำสุดอีหลีสามสิบห้า พอน้องอื่นค่าแรกๆตะกี้ก็แม่นโลเศร้าห้าพันตัวแม่ก็โลเศร้าพัน พอน้องอึ่งเลยว่าเออทางนี้ด้านนี้มันได้เงินอีหลี มีแต่ว่าเราพยายามหาปิ่นหาปัวมัน แล้วก็มันบ่สู้ตายดอก เพราะว่ามันก็คือคนนี่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยถูกยาพิษยาเบื่อมันก็ตาย นี่แหละพอน้องอึ่งเสียดความพันลองเบิ่งในดินน้อยๆตอนนี้ ว่าดินตอนนี้มันสิสร้างความพันได้บ่ ดินสามสิบคูณสามสิบนี่มันสิเกิดผลประโยชน์ได้บ่ พอน้องอึ่งสิลองเบิ่งจักตั้งหนึ่งพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เอานี่บ่
พอน้องอึ่งไป ลุบอยู่ดงพุงนี่ สิบห้าล้าน ไปนั่นน่ะบ่ฮู้จักว่าเขาฉีดยาฆ่าหญ้าอ้อย พอน้องอึ่งก็บ่ฮู้ส่ำนี้แล้วพอน้องอึ่งฝนตกเนาะพอน้องอึ่งก็ย้านมันหิว ความย้านนั่นแหละมันเฮ็ดให้เรา แบบสูญเสีย พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ความกล้านะกล้าเฮ็ดกล้าลองกล้าได้ ถ้าว่ามันได้ก็คือเราได้ไปเลยโอ้น้องหนุ่ยก็เลื่อย ปลูกไม้พ่อแม่พี่น้อง มันเฮ็ดให้เราสูญเสีย สูญเสียญ้อนหยัง ญ้อนว่าเราบ่กล้าเฮ็ดบ่กล้าลอง แล้วเราก็เอาเงินนั่นไปซื้อกินเบิด ถ้าเอากะมันสิลุบเราก็เอาแบะน่ะไปขายมันก็ยังได้ทุน อยู่คือเก่า เพราะว่าเราซื้อนะเราซื้อราคาหลุด แล้วเรามาขายราคาขึ้นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ไก่นี่บ่ได้มันกินนำเราถ้าขังไว้หลาย มันก็แฮ่งยิ่งดึงกำไรเราลง เพราะว่าเราซื้อหัวอาหารมาให้มันกินซื้อข้าวมาให้มันกิน ก็มันก็ดึงดึงลงแต่ก็ได้อยู่ได้น้ำหยังได้น้ำลูกมันพ่อแม่พี่น้อง ถ้าว่าบ่มีแนวกัดแนวกินมัน พ่อแม่พี่น้องเอ้ย นี่แหละพอน้องอึ่งจังอยากว่า ซื้อแบะมาขุนน่ะเลี้ยง ให้มันได้ตาม กำหนดกฎหมายมัน เราจังสิได้ดินตื่ม พอน้องอึ่งบ่อยากได้หลายดอกอยากได้สองตอน เอ้าว่ามันสิสร้างความพันให้เรายับขยายออกไปได้อีกบ่ พ่อแม่พี่น้อง มาลุ้นนำกันมาเบิ่งนำกัน พอน้องอึ่งตั้งใจมาใส่นี่สองปีเลย แต่ก็กำไรมันพอน้องอึ่งให้ลูกซื้อกินแหน่ พอน้องอึ่งไปลิ้นน้ำ ความสุขของชีวิตแหละปีกายนี่ เพราะว่าว่าผ่านความทุกข์มาหลาย พอน้องอึ่งไปก็มีความสุขอยู่ระยะหนึ่ง ในระยะประมาณสองเดือน นะครับเงินสี่ล้านแปดล้านนั่น มีความสุขหลายเติบ มาหลังๆนี่ก็ แบบบ่มีความสุขย้อนหยังย้อนว่าแบะตายแล้วก็แบะมันขีบท้อง เฮาก็บ่มีความสุขตรงตัวนี้เริ่มเริ่มมาแรกนี่พอน้องอึ่งก็เริ่มดีใจว่าเดือนหาสิขายยกเบิด แล้วในแผน ในจิตใจนี่ในแผนนี่ก็คือคือสิว่ามาเฮ็ดล็อก บ่ให้มันออกไปไสเลยเพราะว่ามันมีการเบื่อ เฮาก็อยู่ทางกลางแน่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย พืชผักเพิ่นก็เพิ่นปลูกเพิ่นก็อยากได้ เพิ่นก็อยากกินพอน้องอึ่งเข้าใจตัวนี้ มันเพิ่นปลูกเพิ่นก็ลงทุน ซื้อปุ๋ย สอบหนึ่งก็บ่ต่ำกว่าพันบาท สองพัน บาทแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เอาไร่สองไร่ก็เป็นสองสามสอบแหละ เพิ่นว่านเอาปุ๋ยก็ เข้าใจกันตัวนี้ก็เขาคือกัน เพิ่นเฮ็ดเพิ่นก็เจ็บหลังเจ็บแอวคือกันแหละเขา ถ้าบ่มีข้าวคนก็อยู่บ่ได้คือเก่า พอน้องอึ่งจังว่ารัด แต่รัดก็ ในความดีใจของเขาเสียใจของเฮาอย่ามัน บ่เป็นหยัง เฮาบ่ได้ย้านลื่นย้านเหลือไผเบิด มีแต่ว่าเฮา ให้มันอยู่ในที่ของเฮา แล้วก็บ่ให้มันออกไปลุ่มล่ามของเพิ่นบัดนี้ก็พ่อแม่พี่น้องเอ้ย พอน้องอึ่งเอาใจเพิ่นมาใส่ใจโตแหละ ถ้าพอน้องอึ่ง เว้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเบิดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ที่ว่าด่าออกไป เว้าออกไป ก็ย้อนว่าความอยากให้แบะมันสำคัญมันพอดีเป็นตาลูกตาแพง ถ้าเป็นของไผ ไผได้เลี้ยงแบะแล้วก็ได้เลี้ยงสัตว์ แล้วก็สิรู้สึกในความรู้สึกนั้น ถ้าว่าเพิ่นเลี้ยงแล้วเพิ่นไล่ออก บ่มีเป็นล็อกก็อย่าเพิ่นไล่ออกไล่เข้าเพิ่นก็แย่งเพิ่นก็หวังผลประโยชน์นำมันหั้น ไผปลูกข้าวปลูกน้ำก็หวังผลประโยชน์นำข้าวนำน้ำก็บ่ติเพิ่น มีแต่ว่าเรารักษาเอาของเราแล้วให้มันอยู่ในที่ของเราบัดนี้ แต่มันมีคนประเภทหนึ่ง ที่ไปหาลักของหมู่ แต่ย้านหมู่รู้
สีแดงๆเนี่ยเพิ่ง
ย้านหมู่รู้หมู่อันนั้น แต่มันบ่ได้ไปกินเครื่องกินของก็เบื่อเพราะว่าย้านเราเลาะตามแบ้เด้ย้านเราไปพบไปพ้อเพิ่นเฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่
ว่าอยากได้ดอก
จั่งซี้ มันก็มีอีกเหตุผลหนึ่งตัวนี้กับพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แต่ว่าพอน้องอึ่งมาไล่แบ้ไล่บอด ก็บ่เคยเว้าบ่เคยว่าว่าเออจุดนั่นเด้อจุดนี้เด้อ พอน้องอึ่งก็บ่เคยเว้าตัวนี้ ก็ฮู้อยู่แก่ใจแหละผู้ใดก็ เพิ่นก็ฮู้อยู่ในบ้าน เพิ่นก็บอกอยู่ แต่ก็ลงมาอยู่ก็บ่มีไผดอกคนในบ้านนี่แหละเพิ่น เพิ่นก็บอกอยู่เพิ่นก็ฮู้อยู่แต่เพิ่นเฮ็ดหยังบ่ได้ เว้าง่ายจะขี้ละเข้าตาเพิ่น พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเว้าส่ำนี้ก็คือสิเข้าใจแล้วแหละ แต่มันเลยเกิดในการ ลำอ้ำลำเอียงบัดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ผู้เฮ็ดก็บ่แม่นเด็กน้อยเนาะเพิ่นเป็นผู้ใหญ่ ก็ขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยผิดพลาดประการใดก็ ขอโทษขออภัยหลายๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เป็นแนวใดก็ หรือว่าอยากมีสิทธิ์มีอำนาจหรือแนวใดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพ่อน้องอึ่งก็บ่เข้าใจตัวนี้ พ่อน้องอึ่งนี่เคยลำอ้ำลำเอียง บ่เคยว่าเออ มึงเอาอันนั้นอันนี้เด้อ มึงหลักนั่นอันนี้เด้อใกล้กูเห็นเขาให้กูเบิ่งบ่เคยเว้า มีแต่ว่าเฉยๆ มีแต่ว่าเฮาหาเลี้ยงแบ้เลี้ยงบอดเฮา กำไรเฮาสิได้เท่าใดเป้าหมายเบิดเท่านั้น จุดเป้าหมายเฮาสิอยู่ในไส เบิดเท่านั้น เพราะว่าชีวิตของคนน่ะมันสั้น คนคุมื้อนี่ บ่ฮอดหกสิบแล้วก็บ่เกินเจ็ดสิบ คนคุมื้อนี่นะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โรคมะเร็งมาเยือนแห่งคักสาม สามสิบห้า ห้าสิบสามปี บ่เว้าแต่ห้าสิบสามเด็กน้อยๆ ก็ยังตาย ย้อนหยังย้อนสารเคมี เกิดก่อมะเร็ง ก็ย้อนความโลภมากโลภาของคน สารเคมีตกค้างก็ยังเอาไปขายให้กันกินแบบ มันก็เกิดก่อมะเร็งมันกัดกร่อนร่างกาย พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เอาคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลาย นี่แหละสิสร้างความพันตูบนี่ก็ ขุดออกเอาออกเบิดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พ่อน้องอึ่งสิดึงสายไฟเข้ามา เฮ็ดเป็นสี่ล็อก ให้มันสร้างความพันเฮาอยู่ในนี่แหละ เฮาสิเอาลงล็อกได้เฮาก็ไล่เข้าไปเฮาเปิดล็อกไล่เข้าให้มันกินอยู่หั่นเลย ให้มันออกไปใช้เลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เอาลองเบิ่งว่า นินสามสิบคูณสามสิบนี่มันสิต่อยอด ให้ได้บ่ พอน้องอึ่งก็บืน บืนว่าสิต่อยอดในดินตอนนี้ สุดที่บืนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย บืนจนล้อมันสิบ่ปิ่นเลยตอนนี้ ขอโทษขออภัยเด้อหลอดเอ้ยสมโอเอ้ย น้าบ่าวบ่ได้ไปแล้วก็บ่มีหยังไปซอย พู้นแหละคันว่าได้มีโอกาส มีเวลานาที บ่าวจังสิไปเยี่ยมยาม จังสิมีของฝากของต้อนเด้อบักหลาเด้ออีนางเด้อมื้อนี้ก็เป็นมื้อขึ้นเฮือนเจ้าน้าบ่าวก็ฮู้อยู่ ให้ฟังความพ่อความแม่เด้อลูกเด้อ ให้ฟังความ แม่เฒ่า อย่าไปคือน้องก้อยเลย
เออห่วย
เด้อลูกเด้อ เขางำโรงเรียน
ไปเล
เสียใจนำลูกเสียใจแฮง
ย
ไม่เสียใจธรรมดา ตั้งจิตตั้งใจนำลูก หุกบืนนำลูก ก็ตั้งมุกตั้งใจตลอดเอ้ยสมโอ้ยเฮียนำจบลูกเอ้ย ลูกแต่ละคนบ่ได้ร่ำบ่ได้เรียน
เออเหยียบ
นอนบ่ฟังความ เป็นหยังพ่อแม่พี่น้อง ให้ได้ร่ำได้เรียน เว้ามามันเหลือใจ บ่เป็นหยังบ่ตายดอกสู้ได้พ่อแม่พี่น้อง ลูกฟังความบ่เป็นหยัง เราต้องปั้นสามคนให้มันได้ อดเอาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย บ่เป็นหยังดอก เราก็เคยเฮ็ดให้พ่อแม่เสียน้ำตาเราก็ได้เสียน้ำตานำลูกคือกันแหละ
ก็ได้บอล
ตอนนี้ยังคิดได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ตอนนั้นพ่อน้องอึ้ง เรียนหกมหนึ่ง หกมหนึ่ง อยู่กลางปี พ่อน้องอึ้งออก
เยี่ยม
พ่อน้องอึ้งพ่อของพ่อน้องอึ้งก็คือเสียใจ คือตอนนี้ เพิ่นก็บ่มีเวลาดูแลเราแบบนี้แหละ ฟังความแม่เฒ่าตานายเด้อเด้อ หลอดเอ้ยสมโอเอ้ย เว้าเรื่องลูกมาน้ำตาไหลพ่อแม่พี่น้องบ่ต้องเว้าหลายไผก็สิรู้แหละความรู้สึกนี้เอ้ามีแต่ว่ามาสร้างความพันของเราต่อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเฮาสิส่งเสริมเพิ่นส่ำใดสิบอกสิสอนเพิ่นไปทางดีส่ำใดเพิ่นก็บ่ไปทางดีนำเราดอกความชั่วน่ะมันดึงไปง่ายพี่น้องเอ้ยความดีน่ะมันดึงไปยากซุมื้อนี่คนน่ะอยากเฮ็ดความชั่วน่ะหลายกว่าความดีเอ้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยขอจบคลิปเพียงเท่านี้แหละบ่มีหยังหลายดอกมื้อนี้ก็เมี้ยนเรือนเมี้ยนกกดอกหอกดอกหางนำมื้อนี้แหละขายบอกขายแบ้แล้วเราก็เฮ็ดเป็นล็อกเป็นล็อกนำมื้อนี้แหละความรู้สึกนี้พ่อแม่เพิ่นคือสิเคยผ่านมาแหละเอ้าว่าน้องอึ้งก็ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเว้าผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยมีเงินแต่บ่มีความสุขพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบ๊ายบายพ่อแม่พี่น้อง